สวัสดีครับ FujiFujisaki ครับวันนี้นะครับมีคำถามจากแฟนๆมานะครับเขียนว่าอาจารย์ฟูจิทำไมมีแรงบันดาลใจมากจังเลยแล้วก็มีพลังมากเลยทำยังไงเหรอหนูอยากมีบ้างคำตอบก็คือนะฮะเราลองคิดดีครับว่าทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้แล้วคนอื่นชมเราและให้ความรักกับเราและเรารู้สึกว่าเรามีค่าเราก็อยากทำดีมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องตรงนี้นะฮะเราก็จะแบบว่า ไปแหย่เขาหรือต้องการคือวงจรอีกวงจรหนึ่งซึ่งตรงกันข้ามกันซึ่งนะครับวิธีการก็คือการทำดีแต่บางทีจะมีบอกว่าเราทำดีแล้วไม่ได้ดีใช่ไหมฮะเราบอกไว้ก่อนว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีเนี่ยมันต่างกันตรงไหนทำดีแล้วไม่ได้ดีคืออย่างนี้ฮะทำดีแต่คนอื่นเขาไม่ชอบหรือทำดีในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ต้องการจริงๆแล้วคนเราจะมีความต้องการที่แตกต่างกันนะครับบางคนต้องการความสนุกนะฮะแต่ถ้าเราไปให้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่ความสนุกเขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้เหมือนสุนัขเนอะเราเอาเงินให้สุนัขเนี่ยสุนัขไม่ต้องการเขาอยากได้เนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำดีอะไรที่ทำให้คนเนี่ยรักเรามันจะตอบแทนเราได้ยังไงครับก็คือการทำดีแล้วได้เงินงงไหมครับทำดีแล้วได้เงินก็คือเราทำสิ่งที่มีค่าพูดถึงเรื่องเงินก่อนเงินมาจากไหนถ้าเรามีสิ่งมีค่าเมื่อไหร่คนจะยอมจ่ายเงินให้เราเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันสร้างเงินได้เราไม่เอาเงินก็ได้จะเอาหรือไม่เอามันเป็นเรื่องของเพื่อนๆให้เราคิดว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันมีค่าพอๆกับคนที่อยากจะจ่ายเงินให้เราอย่างเช่นอะไรครับผมสร้างบ้านพักคนชราบางทีลูกเนี่ยไม่มีโอกาสไม่มีเวลามาดูแลคุณพ่อคุณแม่ผมสร้างบ้านพักคนชราแล้วบ้านพักคนชราเป็นไงครับตอนเช้าเราก็ขับรถไปรับเขาแล้วเอามาอยู่ที่บ้านพักคนชราในเมืองแล้วเราก็สอน training เรื่องสมอง training เรื่องร่างกายแล้วส่งคืนเขาตอนเย็นนี่คือการตอบโจทย์แล้วทำให้ลูกหลานที่มาฝากเราก็คือลูกค้าของผมเขาก็จะดีใจได้ดูแลพ่อแม่ของเขาก็คือคุณปู่คุณย่าเราทำดีอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีค่าสามารถยอมทำให้เขาเนี่ยนะฮะลูกค้าเนี่ยยอมจ่ายเงินให้เราแต่เราจะรับเงินหรือไม่เป็นเรื่องของเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่มีค่าพอๆกับเงินเช่นมีเพชรมีพลอยมีทองถ้าเราทำดีได้ขนาดนั้นเขาจะรักเราเขาจะมีให้ความสำคัญกับเราแล้วก็จะให้เงินเพราะฉะนั้นนะถามว่าผมมีแรงบันดาลใจยังไงทำไมมีพลังก็คือทำดีในระดับเท่ากับคนนะฮะอยากจะจ่ายเงินให้เราประมาณนั้นเลยยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะสมมุติว่าถ้าเรากวาดพื้นนะถ้าเรากวาดพื้นเฉยๆเขาจะยอมจ่ายเงินให้เราไหมทำดีมันมีหลายระดับกวาดพื้นก็เป็นการทำดีให้กับโลกเหมือนกันการชมเชยการพูดเรื่องดีๆก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ทำอะไรให้เรามีแรงบันดาลใจถึงขนาดนั้นก็คือการทำดีระดับคนที่จะยอมจ่ายเงินให้เราอีกกระบวนการหนึ่งก็คือการใส่คำถามให้กับสมองนะสมองเราเป็น สิ่งที่เป็นอัจฉริยะมาก ถ้าเราใส่คำถามที่ดีนะสมองจะตอบโจทย์สิ่งดีให้กับเรา ดังนั้นนะครับถ้าเราพูดสิ่งดีให้กับสมองนะฮะสมองก็จะหาคำตอบให้เรา ดังนั้นให้เราถามตัวเราเองครับใส่คำถามดีๆ สมองจะหาคำตอบให้ เช่นทำยังไงให้ฉันเก่ง ฉันก็จะถามตัวเองว่าทำยังไงให้ฉันเก่งทำยังไงให้ฉันเก่งอ๋อต้องไปเรียนหนังสือให้มากขึ้นทำอันนู้นอันนี้ให้มากขึ้น แล้วแต่คนครับถ้าเราตั้งคำถามให้ตัวเราเองได้ดีนะครับสมองจะสั่งการให้เราลงมือทำสู่ความสำเร็จมากขึ้นทำยังไงให้เราโชคดีเราสมองก็จะคิดต่อว่าทำยังไงให้เราโชคดีทำยังไงให้มีปัญหาน้อยอย่างเงี้ยถ้าเราตั้งคำถามที่ดีสู่ความสำเร็จ สมองมันจะตอบคำตอบให้กับตัวเราเองครับเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เรารวยลองถามดูครับฉันสามารถรวยได้ทำยังไงให้เรารวยมากกว่านี้เนี่ยลองถามอย่างนี้ดูคำตอบมันจะออกมาเองนะมันจะหลุดออกมาเองหนึ่งสำหรับผมเหรอทำไงให้รวยเหรอเรียนให้มากขึ้นทำไงให้รวยเหรอก็คบกับคนรวยได้ความรู้จากคนรวย แล้วทำไงให้รวยก็เรียนรู้สิ่งดีๆจากคนรวยทำไงให้รวยโอ้มันจะมีคำตอบออกมาหลุดออกมาเยอะแยะเลยฮะถามบ่อยๆนะสมองจะดึงข้อมูลออกมาบ่อยๆอ๋อทำไงให้รวยก็คือทำธุรกิจที่คนอื่นยังไม่เคยทำและเป็นสิ่งที่ต้องการของโลก เห็นไหมทำไงให้รวยก็มีทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำทำไงให้รวยสิ่งที่ฉันกลัวฉันจะลองอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะเจอมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจงตั้งคำถามสู่เป้าหมายของเรา เราอยากมีเป้าหมายอะไรเช่นฉันอยากได้แฟนดีๆทำยังไงให้เรามีแฟนดีๆเราก็จะคิดละเราต้องพฤติกรรมเราต้องเปลี่ยนตัวเราเองหรือเปล่าเราต้องทำยังไงหรือไปเที่ยวผับบาร์ในกลางคืนได้หรือเปล่าไปเที่ยวผับบาร์กลางคืนเราจะเจอแฟนดีหรือเปล่าก็อาจจะไม่ใช่งั้นเราไปที่ที่ไหนดีไป ห้องสมุดดีไหมเป็นคนที่ตั้งใจเรียนเยอะไหมเราต้องการแฟนแบบไหนถ้าเราต้องการแฟนดีเราควรจะทำยังไงตั้งคำถามให้ตัวเราเองมันจะค่อยๆออกมาคำตอบมันจะค่อยๆเข้ามาหาเราครับสวัสดีครับ